วิวาห์ล่มเพราะว่าน้องต่อจุดเกี่ยวกันเพราะอะไรมาตามกัน เอมี่เคลียร์แล้วล่ะค่ะหลังน้องต่อจุดที่พูดถึงใช่คนในวงการที่ทุกคนรู้จักหรือไม่ เอมี่กลิ่นประทุมควงสามีอย่างซีไปออกรายการเจ๊คิมกินมารอบวงค่ะ งานนี้มีการพูดถึงน้องต่อจุดที่ทำเอาหลายคนพุ่งเป้าไปอย่างมากมายว่าจะเป็นใครกันแน่ งานนี้ได้เวลาเคลียร์ประเด็นร้อนแรงขึ้นมาทันทีค่ะ พิธีกรร่วมอย่างเอมี่ในรายการตั้งเตาเมาส์บันเทิงอย่างหนุ่มบอยพิษณุทำหน้าที่คลายความสงสัยให้แล้วค่ะ ในการถามเอมี่ว่าจากประเด็นดังกล่าวที่เคยไปวีนโวยวายซีก่อนจะแต่งงาน แล้วซีไปมีผู้หญิงคนหนึ่งจนเอมี่โกรธ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีอักษรย่อว่าต่อจุดด้วยนะ ได้ตอบเคลียร์กันไปเลยค่ะ ในรายการเนี่ยมันเล่าก็มีเหตุการณ์ก่อนที่จะแต่งงานประมาณวีคนึงนะ พี่ซีก็เหมือนแบบเล่นกันกับเพื่อนเขากลุ่มหาดใหญ่ คุยกันไปคุยกันมา เอมี่ก็ไปอ่าน แล้วมันก็แบบนัดว่าจะไปหาผู้หญิงคนนี้ที่หาดใหญ่ ซึ่งก็คือเหมือนไปเที่ยวกันนั่นแหละ มันก็มีเขียนชื่อผู้หญิงในไลน์กลุ่มนั้น แล้วเราก็เลยไม่อยากจะเอ่ยถึงน้องคนนั้น เราก็เลยบอกว่าน้องต่อเต่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา พร้อมกันนี้ เธอเองก็บอกว่ามีคนเนี่ยเอาไปลง มีการพาดพิงหลายคน เอมี่จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงถึงใครนะ ไม่ได้หมายถึงคนไหนที่จะพูดถึง ที่พูดเป็นอีกคนนึง เป็นคนนอกวงการไม่มีตัวตนค่ะ ยังไม่เกิดเรื่องราวอะไรด้วยซ้ำ แต่ว่ารายการเราเนี่ยเมาส์ด้วยความที่เรื่องเกิดมาเป็นสิบปี แล้วก็มาด้วยความโน่นนี่นั่น หลายคนยังคิดว่าเอมี่เนี่ยยังโกรธอยู่เลย แต่ว่าพอพูดในรายการ แล้วซีเนี่ยมันแย่งหนูพูด ก็เลยโกรธที่มันแย่งพูดอะไรอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องราวในอดีตที่มันผ่านกันมา สรุปแล้วมันไม่เกี่ยวกับคนที่ไปคอมเมนต์ทั้งหมด ทุกวันนี้ก็มีความสุขกันดีในทุกๆฝ่าย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวเอมี่ออกมาเปิดเผยแล้วค่ะ